มุกดาไม่ต่อสัญญาช่อง 7ยอมรับกลัวและใจหายที่ต้องออกจากบ้านที่อยู่มานาน แต่อยากลองทำงานที่หลากหลายขึ้น นางเอกคนสวยมุกดา นรินทร์รักษ์ตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระแบบเต็มตัวแล้วหลังหมดสัญญากับอดีตต้นสังกัดวิกหมอชิตและไม่เซ็นสัญญาต่อยอมรับกลัวและใจหายที่ต้องออกจากบ้านที่อยู่มานานแต่ก็อยากลองทำงานที่หลากหลายขึ้น ล่าสุดมุกดามาร่วมงานแฟชั่นโชว์สุดยิ่งใหญ่ของแบรนด์ Silhouette ฉลองครบรอบ 10 ปีพร้อมเปิดตัวคอลเลกชัน Autumn Winter 2024 Lost in the Museum ณ ลาเชเพลแบงคอกก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าตอนนี้สัญญากับทางช่อง 7 ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้หมดพร้อมเข้มหัสวี หมดก่อนเข้มค่ะของเข้มเหลือประมาณเท่าไหร่มุกไม่แน่ใจแต่ของมุกหมดมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ พอหมดแล้วทำไมถึงตัดสินใจไม่ต่อ จริงๆอาจจะด้วยอายุด้วยและเราอยากจะทำอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้นก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ต่อตัดสินใจยากไหมยากค่ะเพราะว่าจริงๆมุกก็อยู่กับช่อง 7 มานานมากๆมุกก็รักช่อง 7 มากๆการที่เราออกจากบ้านที่เราอยู่มานานมากๆเราก็รู้สึกกลัวเหมือนกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแค่รู้สึกว่ามันก็ต้องลองอะไรใหม่ๆโตขึ้นอีกนิดนึงก็ลองดูอย่างเรื่องการลองอะไรใหม่ๆของมุกคิดว่าอยากทำอะไร จริงๆก็อยากลองหลายอย่างนะคะในเวเบื้องหลังก็อยากลองทำแล้วก็อาจจะมีเป็นผลงานอื่นๆใหม่ๆด้วยค่ะอย่างตอนที่ออกมามีใจหายไหม ก็มีคือทุกๆการเริ่มต้นใหม่มุกว่าทุกคนก็ต้องบ้างนิดๆหน่อยๆและแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เต็มที่อยากลองในสิ่งที่เราอยากลองจริงๆเรียกว่าเป็นนักแสดงอิสระได้เต็มตัวแล้วใช่ค่ะตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระแล้วมองตลาดการเป็นนักแสดงอิสระยังไงบ้างก็น่ากลัวนะคะหัวเราะก็ถ้าตามสถานการณ์ทั่วไปทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เต็มที่ค่ะไม่ได้เอาอะไรมากดดันตัวเองเพราะว่าเราก็พยายามทำอะไรอื่นๆอีกหลายอย่างควบคู่กันไป พอเป็นนักแสดงอิสระแล้วเนื้อหอมไหมเพราะว่าก่อนที่จะรู้ว่าหมดสัญญาก็มีการจองตัวมุกดาแล้ว ใครคะหัวเราะมันก็ไม่ถึงกับเนื้อหอมขนาดนั้นค่ะแต่ถ้ามีโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่มีใครก็ตามที่เห็นอยากได้เราไปร่วมงานด้วยเราก็โอเคค่ะ เห็นว่าหลังหมดสัญญามีการจองเป็นแพ็กเกจทั้งเราทั้งเข้ม ไม่ใช่จองเป็นแพ็กเกจเลยเหรอหัวเราะคือมุกกับเข้มเราก็โตมาด้วยกันมาตลอดนะคะไม่ว่าในอนาคตเราจะมีผลงานร่วมกันหรือว่าไม่มีทุกๆคนผู้ใหญ่ที่ให้ความเอ็นดูเราทั้งสองคนเราก็ดีใจค่ะถ้าอยากให้เรากลับมาคู่กันหรือได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง Advertisement มีคนมาจีบเยอะไหม ก็เรื่อยๆค่ะแม่หนิงปณิตาว่ายังไงบ้าง แม่ให้คำปรึกษาทุกอย่างตลอดอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าชีวิตปกติเวลามีอะไรแม่ก็จะสอนตลอดถ้าต้องไปร่วมงานที่ไม่ใช่ช่อง 7กับเข้มเรารู้สึกยังไงบ้าง ก็ตื่นเต้นค่ะถ้าวันหนึ่งได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันในต่างที่เราก็จะรู้สึกว่าตื่นเต้นและรู้สึกว่าเป็นสถานที่ใหม่ที่เราก็ต้องปรับตัวและต้องใช้เวลากับการทำงานที่ใหม่ๆด้วยก็เป็นเรื่องปกติค่ะน่าจะมีตื่นเต้นบ้างปรับตัวบ้าง เราจะได้เห็นกันเมื่อไหร่ว่าจะไปร่วมงานกับที่ไหน น่าจะปลายปีนี้หรือต้นปีประมาณนั้นค่ะ อยากเล่นอะไรเพราะเห็นมุกดาแสดงมาหลายบทบาทแล้ว อยากเล่นอะไรหรือคะจริงๆก็อยากเล่นอะไรที่มันมีความดีฟลึกขึ้นในเรื่องของอารมณ์มากกว่าจะเป็นบทแบบไหนได้หมดเลยแค่อยากให้มันมีความลึกของตัวละครให้เราได้โตกับตัวละครไป ดีใจไหมที่แฟนๆยังตามเชียร์เข้มมุกดาอยู่ตลอดเวลาและอยากให้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ก็ดีใจค่ะเพราะอย่างที่บอกเราก็โตมาด้วยกันเราก็อยากจะให้เราอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆอยู่แล้วถ้าวันหนึ่งเราจะโตกันต่อไปอีกมีคนรักคนเอ็นดูต่อไปอีกเราก็ดีใจคือโตมาด้วยไปด้วยกันไม่ใช่ไม่ขนาดนั้นเราก็แยกกันได้เพราะทุกวันนี้เราก็มีอย่างอื่นถึงเราจะไม่ได้ทำด้วยกันแต่เราก็มีการพูดคุยกันปรึกษากันเสมอค่ะนอกจากละครยังมีงานอย่างอื่นในวงการบันเทิงอีกไหมที่อยากทำ ซีรีส์ยูริก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่อยากทำนะคะเพราะว่าเคยลองทำ pilot ออกมาก่อนหน้านี้ที่ปล่อยไปเป็นชิมลางให้เห็น mood and tone ว่าจะ feel ประมาณไหนถ้าเราทำพอมันได้ทำแล้วมันท้าทายกับสิ่งที่เราเป็นนักแสดงมายังไงบ้าง คนละแบบค่ะท้าทายคนละแบบเหนื่อยคนละแบบด้วยรู้สึกว่าตรงนี้เบื้องหลังมันยากกว่าเยอะเลยความยากของการเล่นซีรีส์ยูริอยู่ตรงไหน สำหรับหนูตัวที่หนูทำออกมาหนูอาจจะไม่ได้เล่นเป็น main character จริงๆอันนี้ทำมาแค่เป็นน้ำจิ้มแต่จะเป็นใครเดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีดีกว่าแสดงว่ายากกว่าการเล่นละคร ยากในการทำงานเบื้องหลังมากค่ะไม่ใช่การเล่นด้วยกัน สุดท้ายฝากการเป็นนักแสดงอิสระของเรา ตอนนี้มุกก็เป็นอิสระแล้วนะคะยังไงก็ฝากผู้จัดทุกคนผู้ใหญ่ทุกคนเรียกร่วมงานได้ค่ะติดต่อมาได้ยิ้ม